ที่มีคอนเทนต์นี้ เจ เอ็ม พี เขาขายไว้เยอะ
ถ้าใครจะพูดถึงหนูได้อะพี่ป้าแบบพูด
อืม
อ๋อพี่พูดได้คนเดียว
ได้คนเดียว
อ้าว
Go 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 everyone go go go
ใจ
เกรงอะไรเอ้ยอะไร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 
เฮ้ยมีคนมา
อุ้ยมีคนสวนเข้า
คุณพี่
เฮ้ย
มาทำ ไงอ่ะ
it's a it's a ทางออกนะคุณพี่คุณพี่คนนี้อยากไปไปเลยเลย
เอ๊ะเราเรา โอ้ยทั้งแถวเลยลูก
โอ้ตาย
ใช่ใช่อ่าอ่าไป
พี่เอาเลยแต่เขาก็ไม่ไปอะคะเนี่ย
แสดงว่าเนี่ยเขาแกล้ง
Bro come on
bro ทางมันจะเล็กนิดนึงนะลูกนะระวังระวังระวังฝาท่อลูกฝาท่อ
โอ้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  เฮ้ยหนูขับยี่สิบห้ากิโลต่อชั่วโมงแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ค่ะ
Ally ขับล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณน่าตั้งแต่มีนาค่ะ <laughs> ตอนนี้สิงหาแล้ว
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey นี่นี่นี่กระชับอันนี้ไว้ก็
เริ่มเลยเหรอ
Oh my god
Oh my god
โอ้
วันนี้ GPS Survey เป็นครั้งที่สองนับจากที่พี่เผือกเคยนั่งฝั่งนี้ตอนที่หนูเป็นไปเรียนขับรถ
โห
วันนี้เป็นครั้งที่สองอ่ะแล้วมันสุดแล้วอ่ะมันสุดแล้วทำไงอ่ะ
เบรกยังไงก็ไป หมุนกลับเดี๋ยวก็หมุนกลับเสียวเสร็จก็หมุนกลับ
อ๋อเหมือนกัน
หมุนกลับสิหมุนกลับสิ หมุนกลับเบรกสิเบรกเออคือมึงเข้าใจหลักการไหมเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่ลืมเลยมันแย่มากเลย
กับแขกรับเชิญ
จริงเหรอคะ
มันแย่มากเลยนี่แต่ว่าวันนี้มันคงดีแหละเนาะ
ค่ะ ได้
ต้องเกริ่นก่อนว่าที่มีคอนเทนต์นี้เพราะว่า
ค่ะ
เจ เอ็ม พี เขาขายไว้เยอะ
ใช่หนูเห็นมา
เอ่อ
มีคนพูดถึงหนู
เมาส์เมาส์ Ally เรื่องขับรถหน่อยเขาบอก
หนัก
น้องขับด้วยเหรอ
หนักมากแย่ที่สุด
เป็นไง แย่ที่สุดเลย
อืม
เขาต้องขับในซีนใช่ป่ะ
โอ้โหน่ากลัวที่สุด
พี่รู้ป่ะใครใส่เกียร์ให้
ใคร
ผม
เขาใส่แค่รอบแรกเองเขาก็ไม่
แล้วเขาก็เอาไปเล่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขาก็บอกใส่ทุกคราวโอ้โห
ใส่ปึ้งอ่ะ Ally ค่อยๆค่อยๆปล่อยเบรกไปค่ะอ่ะพอปล่อยเสร็จปุ๊บโอเค
จริงๆ
Ally เหยียบเบรกไปเลยโอเคใส่เกียร์ให้โอเค Ally ปล่อยได้แล้วค่ะ
ขับไม่ไกลจริงๆแล้วใช่ไหม
คือนิดเดียวเลยพี่หัวใจหัวใจจะวายเหมือนกันนะขนาดแค่นั้นนะเบรกเบรกคือแบบ
ไปแบบไปเออไปพื้นแดง
โอ้โหโยก
<laughs> มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ
จริงๆน่าทำเทปพิเศษพี่เอา Ally มาบอกทาง
โอ้โหขอร้องอ่ะ
แล้วให้อ่าน GPS
คนนี้นี่ที่หนึ่งเลยเหรอ GPS
สุดเลยอ่ะอันเนี้ย
แย่กว่าไม่มี GPS
แม่งเป็นขั้นกว่าของการไม่มี GPS คือมี
เลือกไม่มีดีกว่า
อ่านแล้วเลี้ยวบอกทางเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวห้าเมตรเลี้ยวแบบห้าเมตรอะไร
เออ เนี่ยห้าเมตรแล้วเนี่ย ถ้าพี่ให้ Ally ขับแนะนำนะครับเออเป็นเส้นถนนโล่งๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีรถ
เหมาะไปขับโกคาร์ทอะ
อยู่ในสนามปิดมิดชิดเหรอเปิดโอกาสให้ Ally
ค่ะ
ให้แก้ตัว
ก่อนว่า
แก้ตัว
ก่อน
เถียงไหม
ค่ะเถียงเพราะว่า
อ้าว
<laughs> คือจริง inspiration ในการไปเรียนขับรถอะคือจากสาธุเลยใช่
อืม ตอนนั้นมันไม่เป็น
ใช่แล้วก็ทีนี้คือหนูจำได้ว่ามีซีนหนึ่งหนูมาต้องขับเข้าซีนเข้าบล็อกใช่ไหมคะ
นี่ อืม
แล้วรอบแรกก็อะเลยหรือแบบอ๋อไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่แบบพี่ปั๊บนั่งข้างหลังถ้าถ้าใครจะพูดถึงหนูได้อะพี่ปั๊บแบบพูด
อ่า อ่า อืม
อ๋อพี่พูดได้คนเดียว
ได้คนเดียวเพราะว่าหนูอะเบรกตอนนั้นกะไม่ถูกค่ะพี่พี่ปั๊บก็แบบ
เป็นยังไงบ้าง
โยกโยกนิดนึงถ้าโดนโยกนิดหน่อย
อ่าโยงนิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อยจีวรกระเจิงนิดนึง
ใช่
นิดนึง
<laughs> นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโชว์ใบขับขี่
นิดหน่อยคือพร้อมถูกไหม
เจ้าใบขับขี่
ให้ดู
นี่เหรอ โอเคมีใบขับขี่แล้วเพราะ
ใช่
อ่า
หน้าตาน่ารักด้วย
ฉะนั้น
แบลค่ะแบ
โอ้
เฮ้ยน่ารัก
ลแบล
ตาย
จริง
แบลแบล
รูปดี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 
ใช่ ก็มีนะคะโอเค
อ่ะตั้งแต่ได้ใบขับขี่มาก็ขับรถเองมาตลอดเลยไหมคะ
หนูได้ใบขับขี่กุมภาปีที่แล้วใช่ไหมคะได้ขับประมาณอีกสักสามสี่รอบแล้วก็ห่าง
โอเค
สามสี่รอบนะในช่วงปีกว่า
หาย ห่างหาย
เออ
ที่ผ่านมา
หนูว่าเป็นคนที่ชอบขับในวันที่ไม่มีรถเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่มีวันไหน
โอเค
แล้วก็ต้องไม่มีเวลานัดด้วยเพราะว่า
ไม่มีรถ อ่า
อ๋อโอเคโอเค
การันตีไม่ได้ว่าจะใช่ค่ะ
จะถึง
งั้นเวลานัดวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องรีบแต่
ใช่ไปเรื่อย
เรื่อย
รถอาจจะมีบ้างวันนี้โอเค
ๆวันนี้วันเสาร์ด้วย
เจนไปไหนใกล้
ๆน้องอ่ะบอกว่าน้องเป็นคนชอบกินลาบแต่ต้องกินลาบแบบลาบเด็กใช่ไหมเรามีเรามี
ๆไม่เผ็ดเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะลาบเด็ก
เมนูเฉพาะของเรา
ใช
อ๋อ่โอเคโอเค
ซึ่งแถวเนี้ยมันจะมีร้านหนึ่งที่แบบเด็ดมากๆก็คือลาบลับ
อ่า
อยู่ไหน ก่อน
อยู่ไหนอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
รับรับรับอยู่ไหน
ๆอ่ะไหนบอกผ่านมาแล้ว
ไม่หนูผ่านแค่ซอยอะหนูรู้ว่ามันอยู่ปีดีอะไรสักอย่าง
อ่าใช่อยู่ปีดีสี่สิบสาม
อ่า
หนูไปเลยเหรอคะพี่
อ่าไป ปีดีสี่สามไปได้ใช่ไหมหนูไป
ให้น้องลองเลย
หนูไปไม่เป็นนะคะ
ได้ใช่ไหม อ้าว
อ้าว
เอ๊ะสรุปเป็นไหมเป็นหรือเปล่าเนี่ย
หนู ไม่ไปไม่เป็นหนูต้องหนูเปิดไฟเลี้ยวบอกคน
อ่านี่เอา
อ่า
ไปเลี้ยว
ไปทางออกก่อนลูกไปทางออกไป
นี่นะมันไปทางอื่นไม่ได้
ไปเริ่มออกกัน
ทางออกก่อนลูกไปทางออกก่อน
เหรอวะ อ่า
อ่าพี่พี่ว่าพี่จับตรงนี้ไว้ก็ชับมือหน่อยดี
อุ้ย
ก็
กว่านะ
มีบัตรจอดรถ
อ่าทีนี้นะคะเราก็จะมาแลกบัตรจอดรถอ๋อขอบคุณค่ะ
ทำไมพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เราต้องต้องจับอันเนี้ย
อ๋อ
ทำไม
อ่าอ่า
ไว้เวลา
ถึงจะต้องจับนะ
ใช่ใช่ พอวันนี้เข้าใจ
เขาเขาเกรงอะไรเอ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยมีคนมา
ใจ
เฮ้ยมีคนมา
เกรงอะไรเอ้ยอะไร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 
อุ้ยมีคนสวนเข้า
คุณพี่
เฮ้ย
มาทำ ไงอ่ะ
it's a it's a ทางออกนะคุณพี่
เอ๊ะเราเราเราบ้าทางออกเราปะ
อันนี้ทางออกค่ะทางออก
ใช่ใช่เขาเขาเขาไม่น่าใช่นะ
อุ้ยแล้วเขาสวนเข้ามาแล้วเราทำไงอ่ะ
ว้ายมีรถตามหนู
ใครใครรถรถทีมงานรถทีมงานรถทีมงานไม่เป็นไรลูก
อ๋อเรารถเรา
แค่เริ่ม
Oh my god
ใช่ใช่ Oh my god
โอ้ยคนเดิน
ไม่เป็นไรเขาเขาให้เขาเขาเดินไปลูกเคยมีใครได้นั่งรถ Ally บ้างหรือยังคนในครอบครัวแล้วเราเป็นคุณแม่ว่าไงบ้างจ๊ะ
แม่คนเดียวค่ะ กรี๊ดทุกรอบเลยค่ะ
กรี๊ดเหรอโอ้ตายแล้ว
แม่ติดกรี๊ดหนูก็เลยนอย
คุณแม่มีมีรีวิวไหมคะว่าแบบ
อ๋อ งั้นพี่ไม่กรี๊ดแล้วกัน
อุ้ย หนูขอออกเลยแล้วกันเพราะไหนๆเขา
เออเออเออใช่ใช่
วายแล้วมีรถเมล์ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องขยับไปอีกเลนโอเคอุ้ย
โอ้ยตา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 ย แต่
รถตู้ข้างหลังจะคอยบังให้หนูเอง
ใช่ค่ะหนูดีใจมาก
เขาจะคอยบล็อกทุกอย่างให้หนูเองวันนี้ไม่ต้องห่วง
ดีใจมากเลยค่ะ
หนูคล่องโซนไหน
บางนาค่ะ
อู้
โอ้
ไกลเชียว ตอนนี้
<laughs> ว้ายเบรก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 กลัวแบบว่าคนอื่นว่าหนูว่าเอ้ยทำไมขับช้าอุ้ยตรงนี้จอดไม่ได้นี่นา
โอเค ลูก ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่า เออเราติดชั่วคราวพอพอได้ลูกพอได้นิดเดียวมันไหลๆลูก
<laughs> ได้ค่ะทุกคน เอาเลยค่ะเอาเลยจ้าทุกคน
ใช่ใช่
go go
ไม่เป็นไรไม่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 รีบเขาเลยมากันใหญ่โอ้รถ
อ่ะไปไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้
อ่าไปแล้ว
ว <laughs> ปีดีคือตรงไหนอะคะ
วู้
นี่ไงมีป้ายปีดีพนมยงค์
โอ้ Where?
ข้างบนนี่ ตรงไป
อ๋อว้ายคุณพี่เขาจะไปให้ไปก่อนเลยค่ะ
ไม่มีไปแย่งไปอะไรกับเขาไม่ไม่ให้เลยใครจะออกมาเชิญ
ไม่แย่ไม่แย่หนู ใจบุญเราเข้าใจไงคะ
นี่นี่นี่
นี่ไปไปก่อนเลยถึงแม้จะแทรกแต่ว่าเราไม่เป็นไรหนูไม่ชอบปีนเพราะหนูเคยโดนปีนแล้ว
เออ มันมันยังไง
นอยค่ะเสียใจมากๆเลยหนูก็กลัวนิดหน่อยว่าเขาจะไม่รักหนู
หน่อย แล้ว Ally ขับล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะ ประมาณน่าตั้งแต่มีนาค่ะ <laughs> ตอนนี้สิงหาแล้ว
ปีนี้เนาะมีนาปีนี้
ใช่ค่ะปีนี้จะพึ่งแม่ค่ะแบบว่าเวลาไปส่งก็แม่ก็จะไปส่งเพราะว่าแม่ก็จะไม่ค่อยเชื่อใจหนูให้ไปคนเดียวอุ๊ยหนูเลยเหรอ
เป็นคุณแม่ซะมากกว่า ไม่เลยลูกเอ๊ะ
เอ๊ะใช่ไหมปีดีต้องเข้าเมื่อกี้ไหม ไหมนะ เหมือนจะใช่เลย
เรียบร้อย
แย่แล้ว
กลับรถได้ลูกกลับรถใต
อ่ะ
กลับรถคือยูเทิร์นตรง้นี้ใช่ไหมคะ
ใต้สะพานเนี่ยลูกไปทางซ้าย
งั้น เอาไปทางซ้ายเหรอคะ
เดี๋ยว ใช่ไปทางซ้ายลูก
อ้ามอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเดี๋ยวรถตู้ข้างหลังเขา
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าเขากลับให้
เฮ้ขอบคุณค่ะ
ไม่ยากเลยถ้าลี่อยากหัดขับรถก็เนี่ยจ้างรถตู้นะรถตู้สักคัน
รถตู้กัก
ได้
หนึ่ง
ให้
รถตู้
คอยบล็อกให้ใช่ ลูก
Oh my god
โอ้ my god
thank you รถตู้
ทางมันจะเล็กนิดนึงนะลูกนะโอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ระวัง
โอ้
โอ้โอ้
ระวังฝาท่อลูกฝาท่อ
โอ้
ฝาท่อลูก
เฮ้ยหนูขับยี่สิบห้ากิโลต่อชั่วโมงแล้ว
ไม่เป็นไรลูกอ่า นี่ครั้งแรกที่ได้กลับรถใต้สะพานปะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว
แล้วตั้งแต่ขับรถมามีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นบ้างยังคะ
ก็จริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่ขับเลยค่ะ
ตลอดทุก
เพราะว่า
ตื่นเต้นทุกครั้ง
วินาทีโดยเฉพาะตอนนี้ด้วย
ใช่เพราะว่า อ่ารถเมล์เอาเลยค่ะพี่
อ้าวใช่เนี่ยเอ้าเอ้าเข้าใจดีนะ
ให้โอ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่แท็กซี่เมื่อกี้ใจดีมาก
ใช่
อ๋อแล้วเราต้องกลับทางนี้ป่ะคะหรือว่า
เอ้ยเดี๋ยวใช่เราต้องเลี้ยวขวากลับมา
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราต้อง
Oh my
โอ้ my
เราต้องกลับรถ
god แล้วรถตู้รถตู้อยู่หลังแท็กซี่เราอยู่หลังรถเมล์
god โอ้ยตายแล้วแล้วตอนนี้คือไม่มีรถตู้คอยบล็อกเลนให้นะครับ
กลับรถอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าซอยนั้น
ไม่มีแล้วไม่ถึงก็ไม่
โอ้รถ
เป็นไร ลูก
Oh my god รถตู้ is here to save me.
รถตู้บล็อกให้แล้วลูกรถตู้
ขอบคุณ
โอ้ยบอกแล้วบอกแล้ว
บล็อกให้แล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
แต่ Ally ดูเป็นคนขับรถใจเย็นเหมือนกันนะ
มันยังร้อนไม่ได้มั้งหมายถึงว่าชั่วโมงบินมันยังมันยัง
ใช่ค่ะยังไม่ถึงจุด
อ่ะยังไม่แบบ
ไม่ใช
ทำให้สาม
่เราจะรอสัมภาษณ์ Ally อีกทีสักห้าปีข้างหน้า
ได้ค่ะหนูอยากมาออกถ้าโลกนี้ไม่มี GPS แบบ
อีกห้าปีพี่จะคงรายการไว้อีกห้าปีรอหนูเดี๋ยวเราจะต้อง
นะคะ
ยูเทิร์นยูเทิร์น
U-turn เขาไม่ให้หนูไปแน่เลยอะ
แล้วเราก็
Oh my god
โอ้ my god มันเขาบล็อกเราเหรอลูกมีวิธีคือชะลอให้เขาไปก่อน
อ่ะพี่เอาเลยแต่เขาก็ไม่ไปอะคะเนี่ย
อ่า อ่าไป แสดงว่าเนี่ยเขาแกล้ง
Bro come on
bro
<laughs> Bro come on taxi let's go bro
โอเค โอเค แล้วเราอ่ะ
อ่ามีคนบล็อกให้แล้ว
มาแล้วมาแล้
เขาแล้วเขาเปิดไฟแบบ
ว วันนี้ถ้าไม่มีพี่รถตู้นี่ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้กินแน่นอนลาบลับ
แล้วตอนที่หัดขับรถครั้งแรกนี่คือเรียนจากโรงเรียนเหรอคะหรือว่า
ใช่พ่อบอกว่าจะสอนแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบหลายๆคนก็พูดว่าแบบ ถ้าครอบครัวสอนอะมันจะมีความแบบ
มันใช่มันจะ mass มันจะ
<laughs> อยากให้ครอบครัว
ใช่ก็เลยไปเรียนกับครูแล้วตอนเรียนกับครูอะหนูขับดีมากจอดถอยจุ๊ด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 หนูไปแข่งชิงแชมป์ได้เลยแต่ว่าพอออกมาแล้ว
mass
แม่นั่งด้วยอะค่ะ แม่จะมีความแบบเบรกเบรกแล้วก็แบบ
ใกล้ไปแล้วลูกใกล้ไปแล้วลูกใกล้ไปแล้วลูก
เลี้ยวเลยใช่ แบบทำไมไม่เบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าพี่ก็เป็นคนสอนเจนก็เป็นเป็น bad experience ไปทั้งคู่
จริงเหรอคะ
ค่ะพี่ยังนอนผวาอยู่เลยในบางบางคืน
ตื่นเต้น เลยเหรอ
แบบอุ๊ยคุณพี่
โอ้นี่เขาก็มาบังให้เรานะเนี่ยเห็นไหมใช่นี่คือสูตรลูกค่อยๆค่อยๆ
โห วันนี้
ใช่ใช่ค่อยๆไปเฮ้ยรถตู้มาบังให้อีกแล้วรถตู้มาบัง
เกาะเข้าไปลูกค่อยๆไล่ ค่อยๆค่อยๆเกาะเข้าไป
Oh my god bye
อ้าว oh my
รถตู้มาช่วย
bye everyone Woo
god
มีเลนนิดนึง
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ซ้ายนะไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราเดี๋ยว
แยกหน้าเราไปทางซ้าย
โอเค
เราจะ
ลูก
โอเค got it
ต้องกลับรถอีก
ใช่
โอ
ที
้
ไอ้
ไปก่อนเลยค่ะพี่
อ่
ซ้ายเลยซ้ายเลย
เอาเลยแล้วหนูขอไปนะคะว้า
า อู
ปัง
้
เก่งไม่ไหว
หรือว่าน้องอะ
ไม่ทั่วท้องเหมือนกันเนาะเวลาเรามวนหายใจตอนนี้
ใช่
หรือว่าน้องเกรงเพราะมีคนอื่นนั่งด้วย
อยู่คนเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันหนูถ้าอยู่คนเดียวหนูน่าจะจอดรถแล้วเรียกเรียกให้มีแท็กซี่มารับเลยอะค่ะ มันเครียดอะค่ะ
แต่มันก็ต้องฝึกนะลูกนะ
ก็คิดว่าควรฝึกแล้วแหละเพราะหนูรู้สึกว่ามันเท่มากเลยอะค่ะเวลาแบบ
ใช่ไหม หนูก็ต้อง เออ
อ๋อขับรถ
yeah like
เอ้ยคล่องคล่องเหรอคล่อง
มือเดียวขับรถ
ใช่แบบ
คล่องแล้วก็
มือเดียว
oh yeah like เออถอยถอยแป๊บนะ you แล้วหันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่ามือเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หนู ในใช่ใช่หมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีใครจะพยายามแซงหนูตอนนี้ไม่ได้นะเส้นทึบ
อ๋อเขาไม่สนนะลูกนะ
เขาไม่สน
ใช่
ใช่เขาไม่สนหนูเคยเจอแล้วแต่ว่า
อย่าคิดว่าเขาจะเอ๊ะไม่มาเขามาลูก
ใช่ค่ะเราต้องคิดซะว่าเส้นเนี้ยเป็นเส้น friend zone ค่ะ แล้วเราจะไม่กล้าข้าม
อ้าว
เพราะในชีวิตจริงเราก็อาจจะไม่กล้าข้ามไงคะ อันเดียวนี้อันนี้ถูก
ใช่ถูกต้องแต่ปกติอ่า
think so นะ
Ally ขับรถก็จะเปิดแอร์แรงแบบนี้เป็นปกติใช่ไหม
หนาวไหมคะปิดได้นะคะพอดีเพิ่งไปซ่อมแอร์มา
เหมือนมันมันตอนเนี้ย อ๋อก็เลยอยาก test ดูหน่อยว่ามันเอ้ยแต่เขาทำดีนะใช่พี่เย็นหน้าไปหมดแล้วตอนนี้
ใช่ ร้านแอร์นี้แบบดีมาก
หนาวเหรอ อ๋อแต่เหมือนในในซอยนี้ก็ขับรถกันค่อนข้างแบบ
โอ้ย
ตอนนี้รถเยอะใช่
ใช่
หนูอยากรู้ว่าจะมีใครเห็น
หนูบ๊ายบายใครลูก
เผื่อใครแบบ เห็นอยู่ ไม่รู้ว่าฟิล์มหนูไม่น่าดำขนาดนั้นนะใช่ไหมคะ
เขาน่าจะเห็นนะถ้าเขา
อืม
พี่ test ดูแล้ว หรือเขาจะทักทายคนไปอย่างเงี้ยเหรอลูก
เออเฮ้ยหนูอยากมาออกกับพ่อค่ะ
ตอนแรกอะอยากให้ Ally มาออกกับพ่อ
เออน่าสนใจนะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าหนูขอไปฝึก เพราะหนูก็ไม่กล้าเหมือนกันให้พ่อนั่ง
โอ้แล้วพ่อนั่งข้างคราวนี้พี่ไม่ต้องทำอะไรหรอกพี่นั่งเงียบๆอย่างเดียวแล้ว
<laughs>
ให้คุณพ่อจัดการถ้าอยากเห็นนะครับพ่อโอ้โหพ่อลูก
คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะโอเคหนูดีใจที่รถคันข้างหน้าเขาขับพอๆกับหนู
ทุกคนไปใน
ชิว
ใน rhythm ของ Ally อยู่แล้วห่วง
ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่อยๆไปนี่เราเพิ่งถึงซอยสิบเองนี่เข้ามาสักพักแล้วใช่
ๆใช่เออประมาณแบบสักพักหนึ่ง
เข้ามาสักพักแล้วลูก
หุยคุณพี่
นี่เนี่ยเห็นไหมใช่เนี่ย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 แหละเนี่ย
ใจกล้ามากอะ
แหละ
Oh my god
โอ้ my god
ร้านที่เราจะไปอยู่ซอยสี่สิบสามตอนนี้เราอยู่ซอยสิบห้าแล้ว
อะไรคะ อ่า
สิบห้ายังไม่ครึ่งเลยอ่าฮะ
Wow you stop like this เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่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 แล้วนี่คือคันเดิมที่เขาออกมา
นิดเดียวเองนะ
จำได้ไหมจำได้ไหมพี่ใจกล้าไง
พี่ใจกล้า
พี่ใจกล้า
พี่ใจกล้าไงเนี่ยเขาไปแล้วเขาเข้าไปแล้ว
พี่กล้าอีกแล้วอ่ะ
แล้วเรา
โห
นี่อ่
เรียกเขาว่าพี่ใจกล้า
ที่สุดอะพี่
า
แล้ว Ally มีปัญหากับการแบบถอยจอดเข้าซอง
มี
มีไหมมีไหมมีไหม
จอดเทียบอะไรอย่างงี้ไหม
อาจจะต้องให้ถ้าหนูลงแล้วให้พี่ทำให้หน่อย
ให้พี่เผือกทำให้หน่อย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาลูกรู้ว่าเรา
ใช่ค่ะ อ่ะ คุณพี่คนนี้อยากไปไปเลย
โอ้ยทั้งแถวเลยลูก
เอาเลย โอ้ตาย
ใช่ใช่มาทั้งแถวเลยลูก
อ๋อไม่ไม่ทั้งแถวค่ะโอ้
อ๋อโอเคโอเคโอ้
โอ
โห
โอ้
้
อย่า
โอ้
แล้วเขาไม่เปิดไ
อย่าอย่าอย่าโห
โอ
ฟ
พี่เนี่ยเดาใจพี่ไม่ออกนะเนี่ยบางทีอะ
้ ใช่อ่าไปไป
ไปแล้วนะ
อ๋อแล้วคันนั้นเขา
ไปโอ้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 เนี่ยโอ
โอ้โห อะไรของ อะไรของอยู่
้
โอ้เขาโอเคเออ
ไปเลยเอาเลยค่ะพี่
อ่
ไปไป
เอาเลยเอาเลย้
าโอ
อ่ะหนูปะอ่า
อ่าเขา
บางคันเขามาเปิดไฟตรงนี้แล้วอะ
โหแล้วหนูจะไปเดาใจพี่ได้ไงอะ
ใช่นี่ไงนี่
หนูไปนะอ่าโอเค
อ่าสิ้นสุดแล้
go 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 everyone go go go
ว วันนี้โชคดีกันนะชาวปีดีได้เลี้ยวยาวขนาดเนี้ย
โอ้ไฟแดงฝากฟังเพลงใหม่หนูด้วยนะคะ
เปิดกระจกบอกเลยลูก
ซอยสามห้าแล้วนะ
โอ้เราสี่สิบสามใช่ไหมคะ
สี่สิบสาม
ใกล้แล้วไหมเราต้องชิดซ้ายหรือยังนะโอ้
ชิดแล้วปะคะ
ต้องชิดซ้ายลูกมาแล้วเนี่ยพี่รถตู้เขาเปิดไฟเลี้ยวบอกแล้วเห็น
อ่าพี่รถตู้ค่ะ
จอดตรงซอยสี่สิบสามได้หนึ่งคัน
งั้นหนูขอเป็นคันนั้นได้ไหมคะ
ได้ได้ได้พี่รถตู้เขาให้อยู่แล้วล่ะนี่ป่ะนี่ป่ะนี่สี่สิบ
ได้ยกให้เลย
ใช่ใช่
สามนี่สี่สิบสาม
เอ๊ะหรือหนึ่งคันนั้นจะเป็นคันนี้ ที่เขาเข้าไปแล้ว
Oh no
เขาถอด
Oh my god dude เฮ้ยอะไร
Oh my god งั้นเราต้องเลยไปแล้วล่ะเราต้องเลยไปแล้วล่ะใช่ใช่เรา
เลยเหรอคะ หนูทำไงดีอะ
เออ
แม่ค่ะแม่ค่ะ ให้แม่ค่ะ พักเลย ในที่สุด
ถึงแล้วค่ะ
แต่เราเลือกที่จะไม่จอดเอง
ให้แม่จอดค่ะเพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกแม่ก็จอดให้เหมือนกันโอเค
ให้แม่
การจอดเดี๋ยวฝึกที่หลังอ๋ออยู่ในนี้เหรอ
อุ้ย
ใช่เขาเป็นร้านลาบที่มีขายแบบพวกปลาดิบด้วย
นะ โอ
อ่า
้
ตอนเนี้ยผู้หญิงสองคนที่แบบเพิ่งได้ใบขับขี่คนนึงอีกคนนึงตั้งแต่ได้มาไม่เคยขับรถอีกเลย
ต่างคนต่างตื่นเต้นเรื่องของกันและกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ต่างแบบ
ว้าวมาก
เฮ้ยพี่ตรงนี้มันยากเนาะตรงนั้นมันง่ายเนาะอะไรเงี้ยยังยังอันนี้จริงๆอันนี้บอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะสั่งไปอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ชอบมาก
คุณแม่สั่งบ่อย
ๆไม่เคยมากินที่ร้าน
ยังเลยค่ะ we have
อันนี้ก็คือลาบเด็กของ
ลาบเด็ก ของ Ally ค่ะ
Ally เองซึ่งเราไม่มีลาบผู้ใหญ่สั่งมาเลย
เอาไหมเอาลาบผู้ใหญ่ไหม
เอาลาบผู้ใหญ่ซะหน่อยไหมเอาเลยลาบผู้ใหญ่นะอ่า
เอาลาบผู้ใหญ่ด้วยเออเอาลาบ โอ้พี่เผือกแต่ว่าโฮตาเตะพี่เผือกนี่ใช้ได้อยู่นะ
ว้าว โฮตาเตะ
โอ้ยแต่อันนี้ก็ดูเผ็ดเผ็ดเกินไหม
ชื่อว้าวมากแบบโฮตาเตะ
อันนี้กินเผ็ดไม่ได้มั้ง
ไม่กินไม่ค่อยได้
อืม
ว้าว
อันนี้เคยกินมั้ย
ไม่เคยเลยค่ะแม่สั่ง
อ้าว แต่ว่า
กินเอง <laughs> แม่แม่จะโทรมาแม่จะสั่งลาบรับรับนะอันนี้จะกิน
อ่า
อ่าโอเค
อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูอะแบบไม่กินผักไม่กินเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยาก
เออเออ ร้าน
ไม่กินผักทุกชนิดไหม
ใช่หนูก็เลย ทุกค่ะเหลือแค่ได้แค่หน่อไม้ค่ะหนูขอลองไส้อันนึงได้ไหม
แต่อันนี้ไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะกินได้คิดว่ากินได้
อื
อันไหนอันไหน
ม
อ๋อโดได้ใช่ไหมนี่คือท่าอะไรลูก
อร่อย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 เนี่ยเดี๋ยวพี่เผือกเรากินแล้วอร่อย อืมอร่อย
อื ม เหรอ
ไป อร่อย
อื
อืม
ม
อร่อยอร่อยทำไงอร่อยอร่อย
อืม
อ่ะอันนี้ลาบผู้ใหญ่
อร่อยมาก ลาบอร่อยมาก
ได้ของหนังหมูอย่างงี้กินป่ะคะ
กินได้
กิน
ได้ค่ะแต่ว่า saving best for last ค่ะก็มันอร่อยก็เลยเก็บไว้หลังๆเราจะได้
อ๋อ
enjoy แบบ
ยังใช้ความเชื่อนี้ตั้งแต่ยุคพี่ก็จะเป็น
เก็บไว้กินทีหลัง
กินก๋วยเตี๋ยวก็จะเก็บลูกชิ้น
แล้วโดนเพื่อนแย่งไหมลูกชิ้น
ไม่ไอ้ห้ามดิห้ามแย่งมีเรื่องอ่ะเมื่อกี้
ห้าม
Ally บอก Ally กินยากมากมีอะไรที่ไม่กินบ้าง
คือหนูไม่ชอบกินกุ้งขนาดนั้นค่ะกุ้งหรือซีฟู้ดอะไรที่ไม่ใช่ปลาแต่ก็ได้อุ้ยแต่ปลาหมึกชอบค่ะ
ปลาหมึก อ้าว
อ่ะอ่ะ
โอเคกุ้งหอยไม่กินปลาปลาได้
ได้ค่ะ
สรุปหนูไม่กินแค่กุ้งกับหอยลูกไม่ถึงกับซีฟู้ดมั้งหมูเปิดกินหมดเผ็ดไม่กินผักไม่กิน
เออ เผ็ดเผ็ดกับผักรู้สึกว่า basic
อ๋อหนูจะกินข้าวกะเพราหมูสับ
อืม อืม
ใส่ใบกะเพราแบบหนึ่งถึงสองใบ
แล้วถ้าเราเป็นแม่ค้า
แต่ก็
เด็ดมาใบหนึ่ง
ให้มันมาทำเอง
อันนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเหรอคะ
ไม่แน่ใจ
แต่หนูก็หนีบได้นะ
เออแต่มันหนีบได้เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะปวดมาก
อ๋อมันเกร็งใช่ไหมลูกเหมือนหนู
เส้นเนื้อเกร็งเกร็ง แต่อยากลองชิมรสชาติของลาบที่แบบไม่ใส่อะไรเลย
อ่ะลอง
ได้เลยค่ะ
พี่เผือกชิมชิมยัง
พี่ขอลองนะเป็นไง
มันก็มีความเค็มๆเปรี้ยว
อืมอ่าเหมือนหมูหมูสับผัดบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบ
ๆอ่าเออ
ไม่เหมือนลาบเลย
อ๋อพอพี่บอกว่าเหมือนบ๊วยก็เหมือนค่ะ
เหมือนหมูใน
อืม
ในแกงจืด
อืม หนูขอลอง คำหนึ่งของอันผู้ใหญ่ได้ไหมคะ
กินเผ็ดปะ
ได้หนูจะลองในรายการนี้นั่นแหละค่ะ
เอาเลยเนี่ยเห็นไหมถ้าหนีบเห็นไหม
เออแต่แต่จับตะเกียบแบบจับตะเกียบ
ใช่
ทำไมอ่ะมันแปลกเหรอ
อย่างนี้
ใช่ตอนหนีบมันเหมือนแบบตาปลากินไปลูกแต่ว่าใช้งานได้ก็โอเคลูก
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย ไหนใช่ไหม
โอ้ยไม่เผ็ดมากนะคะเนี่ยอ่า
แต่ว่าเผ็ดนิดหน่อยได้ใช่ไหมล่ะ
เข้าใจแล้วเป็นผู้ใหญ่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า
อ่ะอ่าใช่ใช่
เอ้ยหนูขออีกอันได้ไหมคะพี่
อ่ากินลาบโตเอาลองดูลูกโอ้นิดนึงนะแม่
อืม
อืม
ผู้ใหญ่
อ่า
แต่อันเนี้ยเกษียณเลยล่ะ ดูทรงแล้วอะ
อันนี้มัน
เกษียณเลยอะ
หนูควรลองน้ำมันบ้าง
ตีลึกหน่อยนะ
โอ้
มันยังไม่ทันซึมไปที่ต่อมรับรสในลิ้นเลยลูก
อื
โห
ม
เป็นไง เป็นไงรสชาติความเป็นผู้ใหญ่เป็นไง
โอ้
โอ้
น่าจะน่าจะเป็นแบบว่า
อืมใช่อืมอืมใช่
ใหญ่ ผู้ใหญ่เลยอะว้าว
ว้าว
หนูกลับมาที่เด็กดีกว่า ปกติเขาจับตะเกียบกันยังไงอะ
เผ็ดไม่กินเลย
จับงี้เหรอคะ
หอย
อืม
ไหนเจลองจับดิ
เขาเข้า เข้าใจแล้วว่าทำไม Ally ถึงเมื่อยอ่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 เนี่ยเห็นไหมคุณแม่ก็ใช้ของของนิ้ว
อันเนี้ย เลยเลยแบบเลยเมื่อย
หนูว่าปวด
ใช่ถึงปวดถึงเมื่อยอยู่ทุกวันเนี่ยลุง
แล้วเห็นว่าเดี๋ยวจะปล่อยเพลงประมาณไหนยังไง
อืม
ได้ค่ะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม
อ่าเผ็ดขึ้นแปลว่าเอ็ม
ประมาณ
วี
ใช่ค่ะ
จานนี้ประมาณ
เอ็มวี ต้องแซ่บเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยก็ยังคงความเต้นอยู่แต่หนูรู้สึกว่าเพลงมันน่าจะฟังง่ายขึ้นเขียนเพลงนี้เอง
เขียนเองด้วยเหรอ
หนูกลัวมากเลยว่าแบบจะมีใครว่า <laughs> พอบอกว่าเขียนเองคนอาจจะยิ่ง
เหรอ เขียนเองด้วย
แบบ
ยิ่งโฟกัส
ใช่ค่ะไม่ได้เขียนเอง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 เขียนเองแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเพลงไม่ดีอ่ะไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้เขียน
แต่ก็ดี ก็ไม่เขียนเองแล้วแสดง
สาธุซีซั่นสองค่ะ
หรอ
ดีมาก
พี่พ่วงกับบวกกับพี่เจมส์พี่พีทอะไรเงี้ยก็แบบหุยจะมีซีซั่นสองหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ได้ไปต่อแน่เลยทุกคน
อ่าอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
แบบไม่เป็นไรนะเราทำดีที่สุดแล้วสรุปว่าวันหนึ่งหนูแบบคิวเข้าห้องน้ำกับแม่อยู่ค่ะมันก็มี notification เด้งขึ้นมา
อืม
ก็คือแบบ Net Netflix แบบประกาศหนูยังไม่รู้เลยว่าเล่น
เสียงสอง เอาเหรอ
นึกว่าเล่นได้เหรอ
แต่ซีซั่นสองคือขับรถทั้งเรื่องเลยนะ
เป็นเป็นหนังแอคชั่นเหรอ
น้ำหนัก
เพราะว่าซีซั่นหนึ่งหนูขับเยอะมากจริงๆค่ะแบบแล้วท่ามันต้องได้อะค่ะพี่เจกับพี่พีทบอกว่าเวลาจะขับในซีรีส์ให้มันดู
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
จริงอะจะต้องขยับมือนิดนึงแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันจะยึกยักตลอดเลยเหรออย่างเงี้ย
อืม อืม จริงๆก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะนิดหน่อย
อาจจะนิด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 
มี มีเทคหนึ่งหนูแบบนี้เลยค่ะ
เหมือนเล่นเหมือนเล่นแล้ว
ก็ไม่ใช่ถ้าอย่างนี้หนูหนูขับอะไรถนนลูกรังอะ รถทราย
หนูก็เลยต้องไปเรียนค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็ต้องเราก็ต้องหัดอะเนาะ
เนี่ยค่ะ
เพราะตลอดทางเลยอุ้ยอุ้ยเขามาแล้วหนูต้องทำยังไงแต่ว่าเก่งกว่านี่เยอะเลย
เก่งกว่าเยอะเยอะมาก
คือ
เยอะมาก
ใช่
มีข้อมูลว่า Ally เก่งกีฬาอะไรบ้าง เทนนิส
อ่ะ
แบบนี้
อ่ะเทนนิสกับแบดมินตัน
กีฬาที่ใช้แบบแร็กเก็ต
อืม อ่ะเราเรานิยามความเก่งที่เราแบบคิดว่าอันนี้แหละฉันเก่งแล้วคือยัง
หรือว่า
ไม่มันตีโดนไงคะตีโดนไงคะ
ไง อ๋อตีโดนอ่ะ
backhand forehand ได้นะ
อ่าโอเคโอเคตีบ่อยไหม
อ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ตีโอ้ยงง
ไม่เพราะล่าสุดอะที่พี่โทรมาถามข้อมูลอะหนูเพิ่งไปตีแบดบ้านเพื่อนวันก่อนหนูก็เลยว่า
อ่า อ๋อก็เลยคิดว่า
หนูชอบตีแบด
แบบตั้งแต่เรียนก็วิชาพละก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย
ใครก็ปวด
คือวิชาพละหนูเก่งมาก
อ้าว
อ่ะ
หนูได้
เอาแยะเอาแยะ
ทีมโรงเรียนทีมโรงเรียนหนูทีมโรงเรียนนะคะ
กีฬาอะไร
วอลเลย์บอลค่ะ
ทำไมไม่เล่าวอลเลย์บอลล่ะลูก
เอออยากแบดอ่ะ
ทำไมไม่ให้ข้อมูลว่าเออ
หนูเก่งวอลเลย์บอล
หนูเล่นวอลเลย์บอลเป็นตัวโรงเรียน
ไม่เพราะว่าเพราะว่าคือตอนอยู่โรงเรียนนะคะ
อืม
คนมันเล่นน้อยใครสมัครก็เข้าหมดหนูก็เข้ามาใช่ไหมคะแต่จะเป็นตัวแบบตัวนั่งอะนั่งรอใครสักคนอีตาบาดเจ็บหรือเหนื่อยอะแล้วหนูค่อยหนูค่อยไป
อ่า แล้วไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอืมอืมอืม
สำรองสำรองตัวสำรอง
เราเคยแข่งแบบแข่งที่โรงเรียนนะคะแล้วเราเป็นคนจัดทัวร์นาเมนต์น่ะนะคะมีเจ็ดทีมเจ็ดโรงเรียนออกในด้วยลงไปแข่งด้วย
อืม เออ
สรุปว่าในเจ็ดทีมก็ได้ที่เจ็ดก็ได้ที่เจ็ด
อ๋อ
แล้วเป็นโรงเรียน organize แล้วหน้าครูอะ
เราเราเราเป็นเจ้าภาพไงมันอาจจะต้อง
ถ้าเราชนะเดี๋ยวก็หาว่าเรา
ใช่ใช่มันเป็นการ
โกงอีก
อ่าเล่นอ่า
welcome welcome เพื่อนๆอืม
นั่นแหละค่ะก็เลยเก่งกีฬา
กีฬาสรุปจบว่าเก่งกีฬา
งานอดิเรกอะลูกช่วงเวลาว่าง
ถ้าก็ก็จะพูดคุยกับคน
อ่าบอร์ดเกมอ่าเล่นเกมคุยกับคนคนที่ไหนลูก
ไม่หนูหนูรู้สึกว่าหนูแบบ extrovert มากขึ้นนะคะเหมือนแบบเวลามีใครขำเราอย่างเงี้ยรู้สึกโอ้เก่งเก่งเก่ง
อืม อืม อืม
อ๋อเวลามีคนขำเรา
เหมือนเราจะรู้สึกเป็นคนตลกเราก็เลยชอบคุยกับคนค่ะแต่ถ้าเขาไม่ขำเราเมื่อไหร่ก็เลิกคุย
อืมอืม อืม เออจ็อกกิ้งบ้างไหมเดินเร็ว
อืมอ๋อหนูเก่งเดินเร็วมาก
เดินเร็ว หนูเก่งเดินเร็ว
ตอนเด็กๆจำได้หนูเดินแบบ
ไอ้ท่าใช่
เออเออ
ใช่ใช่ใช่หนู
เดินเร็วมันจะเป็นท่าแบบว่าอ๋อตอนเด็กๆด้วยเหรอแสดงว่าไม่ได้เดินนานแล้วอีก
ไม่หนูจะเอาควักกินเอ่อควัก
โอเค
skill เดินเร็วออกมาเวลาแบบมันวิ่งแล้วเหนื่อยอะค่ะมันก็เดิน
อืม เดินเร็วพอ
บ้างแต่หนูว่าหนูต้องหางานอดิเรกแล้วล่ะค่ะ
อืม ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องมีก็ได้ลูก คนเราไม่จำเป็นต้องมีงานอดิเรกก็เดี๋ยวรอตามซิงเกิลของน้องชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ Oh my ค่ะ
Oh my อ๋อวันนี้
ใช่
อ๋อมีหน้าพูดทั้งวันเลย
มีหน้า
Oh my god Oh
เริ่ม
ใช่ใช่
my
Oh my god tie-in ตลอดทาง
พูดทั้งทางเลย
Oh
อืม
my
โอ้ my god โอ้ my god ตลอดทาง
god
มันเป็นคำติดปากหนูค่ะหนูเลยเอามาเขียนเพลง
โอเค มีหน้าล่ะชื่อเพลงนี่
เห็นว่าใจไปไม่เป็น Falling for you again ฉันไม่ได้มาเล่นเล่น
สามารถติดตาม Ally โอ้กล้องนี้ <laughs> สามารถนะคะติดตามได้ที่ YouTube ของ โฟร์ วัน อี เอ็น ที นะคะ ก็จะสามารถไปดู เอ็ม วี ได้หรือว่าถ้าแบบชื่นชอบในบุคคลคนนี้นะคะ ก็สามารถติดตามแบบ ไอ จี Twitter อะไรของหนูได้ พี่ขึ้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นให้
มา
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
เท็กซ์ต้องมาไปติดตามกันได้ ไลค์รูปบ้างอะไรบ้าง บอกว่าแบบ เออน้องที่ขับรถเก่งมากครับ
นะ
ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจ
ถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่ขับรถปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราเคยเคยเจอมาโอเคเจปิดรายการสวยๆอ่านะ เกรงเกรง
ไม่ตั้งตัวอีกแล้ว
เอาสิเอาเอาเออเราเขินอะไรอ่ะนี่นี่
โอ้ยปิดเลย
พูด
โอ้ปิดเลย